ลวดเส้นหนึ่งความต้านทาน R เป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาเขามารีดให้มันยาวขึ้นสามเท่ากลายเป็นแบบนี้ รีดยังไงอ่ะมาดูกัน ถามว่าลวดที่ยาวขึ้นนี้นะครับจะมีความต้านทานเป็นกี่เท่าของของเดิม ออกบอยอย่าปล่อยผ่านวันนี้เป็นเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงม ห้า นะครับน้องๆครับถ้าเจอโจทย์ชนิดการรีดลวดแบบนี้นะว่ามีลวดอยู่แล้วเราก็รีดให้ยาวขึ้น n เท่านี้นะครับถ้ามีเทคนิคแป๊บเดียวทำตอบได้เลยนะก็คือรีดลวดให้ยาวขึ้น n เท่านะครับค่า r ใหม่นะฮะจะมีค่าเป็น n ยกกำลังสองเท่าของ r เดิมนะครับ n ยกกำลังสองเท่าของ r เดิมดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะครับเรารีดลวดให้ยาวขึ้นสามเท่าถูกไหมสามเท่านะครับดังนั้น r ใหม่ก็จะเป็นสามยกกำลังสองก็คือเก้าเท่าของ r เดิมแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือทำไมถึงต้องเป็น n ยกกำลังสองนะครับเราควรจะรู้ที่มาที่ไปของทริคพวกนี้ด้วยมาดูกันอย่างแรกนะอยากให้น้องๆสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับกลับมาดูตอนที่เราไปรีดดินน้ำมันกันเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าเวลาที่เรารีดดินน้ำมันก็เหมือนการรีดลวดเนาะเมื่อมันยาวขึ้นหน้าตัดมันจะเป็นยังไงหน้าตัดมันจะเล็กลงถูกต้องนะครับโดยที่มันยังเป็นดินน้ำมันก้อนเดิมหรือเป็นลวดก้อนเดิมเนี่ยนะครับปริมาตรก่อนรีดกับหลังรีดมันต้องเท่ากันเราจะเอาตรงนี้แหละครับมาหาค่าการเปลี่ยนแปลงว่าหน้าตัดมันจะลดลงเหลือเท่าไหร่จากหลักที่ว่านะครับดินน้ำมันเนาะหรือว่าลวดนะครับก่อนรีดกับหลังรีดนั้นจะต้องมีปริมาตรเท่ากันถูกไหมปริมาตรคือ V นะครับปริมาตรของทรงกระบอกแบบนี้มันหาได้จากพื้นที่หน้าตัดคูณความยาวจริงปะสมมติว่าตอนแรกพื้นที่หน้าตัดเป็น A ก็แล้วกันแล้วก็ยาว L นะฮะความต้านทานเดิมเป็น R นะครับเราก็จะได้ว่าปริมาตรเนี่ยคือพื้นที่หน้าตัดคูณความยาวใช่ไหมตอนแรกเป็น A กับ L ถูกปะต่อมานะครับโจทย์ข้อนี้บอกว่าเรารีดมันเป็นสามเท่าถูกไหมอ่าเราก็แทนไปเลยครับตอนหลังกลายเป็น สาม แอล นะครับส่วน A เนี่ยมันเป็น A อันใหม่ซึ่งเรายังไม่รู้เนาะสมมุติว่าเป็น A prime ก็แล้วกันนะครับว่าตอนหลังเนี่ยหน้าตัดมันเนี่ยมันจะเหลือเหลือเท่าไหร่เรารู้ว่ามันลดละมันจะลดเป็นเท่าไหร่นะครับก็ย้ายข้างตัวนี้ครับเอา L ตัด L ครับเอาสามย้ายมาหารจะได้ว่า A อันใหม่เนี่ยนะครับ A ที่หลังรีดนะครับเหลือ A ส่วนสามอ๋อนี่เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้ารีดลวดให้ยาวขึ้นสามเท่านะหน้าตัดมันก็ลดลงสามเท่าด้วยถ้าเราไปทำโจทย์เป็นแบบตัวเลขอื่นเช่นเรารีดลวดเป็นยาวห้าเท่านะฮะหน้าตัดมันก็ลดลงห้าเท่าเหลือ A ส่วนห้านึกออกไหมถ้าตัวนี้ยาวเป็น n เท่านะฮะหน้าตัดมันก็เหลือ A ส่วน n แบบนี้โอเคปะอ่าได้แล้วว่าหน้าตัดนะครับเล็กลงนะครับหลังรีดนะเหลือ A ส่วนสามเรามาดูว่ามันจะไปกระทบกับเรื่องของค่าความต้านทานยังไงกันต่อมีเรื่องนึงนะครับที่เราจะต้องมาทวนกันก่อนนั่นก็คือว่าค่าความต้านทานของลวดโลหะนะครับมันจะมีค่าขึ้นอยู่กับรูปร่างของวัสดุด้วยเป็นไปตามสมการนี้เลยครับก็คือ R เท่ากับ rho L ส่วน A นะครับ rho เนี่ยคือสภาพต้านทานเป็นค่าคงที่ของวัสดุ L ก็คือความยาวนะครับ ส่วน A ก็คือพื้นที่หน้าตัดถูกไหมนะครับ เราเอาตรงนี้มาทวนให้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะเอามาอธิบายการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ เรามาดูครับว่าเดิมครับก่อนรีดลวดนะครับ ค่า R นะครับ เกิดจากโรคูณกับ L ถูกไหมส่วนด้วย A อ่าเหมือนสูตรเลยถูกไหมแต่พอหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เรารีดลวดนะครับ ค่า R กลายเป็น R ใหม่นะ พี่ขอใช้เป็น R prime นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับมันนะครับ ยังคงเป็นลวดชนิดเดิม โรเป็นโรตัวเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้ความยาวมันกลายเป็นเท่าไหร่ละโอ้กลายเป็น สาม แอล ถูกไหมฮะ และหน้าตัดมันกลายเป็น A ส่วน สามเออที่เราอุตส่าห์หามากันเมื่อกี้นะครับ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเลขนี้นะครับสามเนี่ยมันจะกลับเศษกลับส่วนฟาดขึ้นมาเจอ สาม ข้างบนกลายเป็น สาม ยกกำลัง สอง แล้วก็ rho L ส่วน A คุณคุ้นไหม rho L ส่วน A ก็คือค่าอะไรครับ คือค่า R นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับจะเขียนเป็น R แบบนี้เลยก็ได้ เข้าใจไหมเราก็เลยได้ว่านะครับ R ใหม่นะครับหรือ R หลังรีดลวดเนี่ยนะครับจะมีค่าเป็น n ยกกำลังสองเท่าคือ สาม ยกกำลังสองเท่าของ R เก่า และนี่ก็คือที่มาครับของทริคที่ว่าเมื่อรีดลวดให้ยาวขึ้น n เท่า จะได้ R ใหม่มีค่าเป็น n ยกกำลังสองเท่าของ R เดิมนะครับ เห็นแล้วนะครับว่าทุกอย่างมีที่มาที่ไป และถ้าเราเรียนรู้อย่างมีที่มาที่ไปนะครับ เราจะเรียนได้อย่างเข้าใจแล้วก็สามารถทำข้อสอบได้จริงๆนะครับ มาเรียนฟิสิกส์สนุกๆกันแบบนี้กับพี่ฟาร์มที่ PhysicsFarm เรามีคอร์สรอน้องๆอยู่สนใจทัก inbox กันเลย